สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆของจิ๊บนะคะ วันนี้นะคะจิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำคุกกี้เนยสดค่ะ หรือเรียกว่าคุกกี้นมสดก็ได้นะคะ เพราะว่าหอมกลิ่นนมกลิ่นเนยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ กรอบหอมอร่อยค่ะ กรอบแบบร่วนนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ จะทำเก็บไว้กินเองหรือจะทำฝากหรือทำขายก็ได้นะคะ ทำง่ายๆไม่ยากค่ะ ทำทีนี่เก็บไว้ได้นานเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบกินคุกกี้นะคะ เอาไว้กินกับนมหรือกาแฟก็อร่อยนะคะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องเล็กๆของจิ๊บด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยค่ะ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของจิ๊บด้วยนะคะ เรามาเริ่มที่ดูวัตถุดิบกันนะคะ ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ เนย นมผง น้ำตาลป่น นม ไข่ กลิ่นวานิลา ผงฟู และเกลือค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาร่อนแป้งกันค่ะ แป้งอเนกประสงค์ สองร้อย กรัม นมผง สามสิบ กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชาค่ะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ร่อนรวมกันนะคะ พอร่อนเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาตีเนยค่ะ เนยจิ๊บเอาออกมาตั้งไว้อุณหภูมิห้องนะคะ สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ยังเหลือความเย็นอยู่นะคะ เอามาตีความเร็วสูงค่ะ เราจะตีเนยให้ขาวฟูเลยนะคะ แต่ขั้นตอนนี้คือตีให้เขาเนียนขึ้นก่อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาล เป็นน้ำตาลป่นหรือน้ำตาลไอซิ่งก็ได้นะคะแปดสิบ กรัมถึงหนึ่งร้อย กรัมนะคะ ความหวานก็เพิ่มลดเอาได้เลยค่ะ ใช้พายางคนหรือตะล่อมให้เข้ากันก่อนนะคะ กันฟุ้งกระจายนะคะ เวลาเราตี นี่ค่ะ จิ๊บก็จะตีไปจนเนยกับน้ำตาลเนี่ยขาวฟูเลยค่ะ แล้วก็จะพักปาดขอบชามเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เขาเข้ากันดีเนาะ พอเขาขาวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จิ๊บก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ตีเข้ากันอีกค่ะ เอาแค่พอเข้ากันนะคะ ทีนี้ใส่นมสด หรือนมข้นจืดก็ได้ค่ะ สี่สิบ กรัมค่ะ ก็ตีให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วก็พักปาดขอบชามเหมือนเดิมค่ะ ก็ตีแค่พอเข้ากันนะคะ ทีนี้นะคะ เราจะใส่ส่วนของแป้งกับนมผงที่เราร่อนเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วจิ๊บก็จะใช้พายางนะคะ ตะล่อมให้เข้ากันก่อนค่ะ เพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายนะคะ ถ้าเราไม่ตะล่อมก่อนเนี่ย เอาเครื่องตีเลยเนี่ย แป้งฟุ้งเลยนะคะ ใช้เครื่องตีตีต่อค่ะ ตีแค่พอเข้ากันนะคะ พักปาดขอบชามผสมด้วยค่ะ ไม่ตีนานนะคะ แค่พอเข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อ batter ของคุกกี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่ข้นมากแล้วก็จะไม่เหลวมากนะคะ สูตรนี้เราจะใส่ถุงบีบนะคะ เนื้อคุกกี้ก็จะแบบค่อนข้างเหลวนิดนึงนะ เอาใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ หัวบีบก็ตามชอบนะคะ เอาที่มีค่ะ วันนี้จิ๊บใช้แบบนี้ค่ะ จะทำเป็นดอกไม้ค่ะ ก็บีบเป็นดอกไม้ค่ะ ก็การบีบนะคะ ก็เป็นระยะห่างนิดนึงค่ะ ไม่ต้องห่างมากนะคะ เพราะว่าคุกกี้เขาจะไม่ได้แบนออกมากนะคะ เป็นประมาณนี้ก็ไม่ติดกันแล้วค่ะ ก็บีบไปจนเต็มถาดเลยนะคะ ถ้าเหลืออบไม่หมดนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ รออบนะคะ เพราะเตาจิ๊บอบได้ทีละถาดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนำไปอบค่ะ ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เวลา ยี่สิบ นาที เปิดพัดลมค่ะ หรืออบจนคุกกี้สุกเลยค่ะ วิธีการสังเกตนะคะ คือจะให้เขากรอบนานนะคะ คือให้ขอบเขาเริ่มสีเหลืองๆน้ำตาลหน่อยๆค่ะ เขาจะกรอบนานนะคะ นี่ค่ะ จิ๊บให้ดูว่าแต่ก่อนนะ จิ๊บไม่มีหัวบีบนะคะ จิ๊บก็ใช้ถุงแกงเนี่ยค่ะ ใส่ถุงแล้วก็บีบ ก็บีบเป็นชิ้น ก็ทำได้นะคะ แล้วก็แต่งหน้าด้วยลูกเกดแบบนี้ค่ะ อ่ะทีนี้ผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะคะ คุกกี้ของเราก็สุกแล้วค่ะ ของจิ๊บก็สีเหลืองประมาณนี้นะคะ เอาออกจากเตาอบค่ะ แล้วพักในถาดก่อนนะคะ ประมาณ ห้า นาทีค่ะ อย่าเพิ่งเอาใส่ตะแกรงเลยนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าเขากรอบชัวร์นะคะ คืออย่าทำหนาเกินไปด้วยนะคะ พอเย็นเสร็จแล้วนะคะ เก็บใส่ถุงหรือใส่กล่องนะคะ ไม่ให้โดนอากาศค่ะ คุกกี้จะกรอบและเก็บได้นานค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ หอมเนยหอมนมมากๆเลยค่ะ เพราะเราใส่นมผงเข้าไปด้วยนะคะ หอมมากๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ จิ๊บชอบมากๆเลยค่ะ สูตรนี้อย่างที่จิ๊บบอกนะคะ ว่ากรอบร่วนนะคะ ไม่แข็งนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ